ทำให้เกิดการ มี synergy ร่วมกันนะครับระหว่างบริษัทในเครือนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราทำธุรกิจที่เกี่ยวกับแว่นตาเนี่ย มากว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับ โดยมีบริษัททั้งในส่วนที่เป็นค้าปลีกคือหอแว่นนะครับ แล้วก็บริษัทค้าส่งคือนำสินไทยนะครับ และวันนี้เนี่ยเราก็เลยมี Vision Venture นะครับที่เป็นการรวบรวมนะครับบริษัท ในเครือที่เกี่ยวกับแว่นตาในส่วนนี้นะครับเมื่อดูย้อนหลังไปเนี่ยจริงๆเราเริ่มก่อตั้งนะครับบริษัทตั้งแต่ปี สองสี่เก้าสี่ ไมค์มันไม่ค่อย ถ้าเกิดไม่ใช้ไมค์จะได้ยินไหมได้ยินนะครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินดีกว่าครับ
ได้ยินนะคะ พี่ข้างหลังได้ยินไหมพี่นกได้ยินไหมได้ยินค่ะ
ได้ยิน นะครับก็คือตั้งแต่ปี สองสี่เก้าสี่ นะครับเราเริ่ม ก่อตั้งขึ้นมานะครับ โดยณตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะก็ทางตระกูลประจักษ์ธรรมเนี่ยได้ เริ่มที่จะ ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับแว่นตานะครับได้มีการนำเข้าแว่นตาแล้วก็อุปกรณ์ ต่างๆที่เกี่ยวกับแว่นตานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถัดมาประมาณสักสิบปีนะครับก็ได้มีการตั้งโรงงานผลิตเลนส์นะฮะตอนนั้นเนี่ยทำจากกระจกนะฮะครั้งแรกในในประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าจำกันได้ในสัก สามสี่สิบ ปีก่อนเนี่ยวันนั้นแว่นตาส่วนใหญ่เนี่ยเลนส์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเลนส์กระจกนะครับจากนั้นในปี สองห้าศูนย์แปด เนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่บริษัทเนี่ยได้ตั้งร้านปลีกแว่นตานะครับที่เป็นลักษณะของ chain ก็คือแปลว่าแต่ละสาขาเนี่ยจะมี standard ที่ ที่ เท่าเทียมกันนะครับขึ้นมานะครับก็ชื่อว่าภายใต้แบรนด์ณวันนั้นคือหอแว่น นะครับจากนั้นเนี่ยในปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับทางบริษัทในกลุ่มเราเนี่ยก็เป็น หัวแรงหลักนะครับในการก่อตั้งสมาคมแว่นตานะครับสมาคมแว่นตาเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะให้ความรู้นะครับกับคนหรือว่าบริษัทนะฮะร้านค้าต่างๆเนี่ยที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับแว่นตานะครับเพราะเรามองว่าการที่เราสามารถที่จะทำให้สินค้าที่แว่นตาเนี่ยให้กับถึง ลูกค้านะฮะหรือว่าคนไทยเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อตั้งสมาคมเนี่ยเพราะเราต้องการที่จะทำให้มีการ มีร้านแว่นตานะครับทำให้ตัวสินค้าแว่นตาเนี่ยสามารถจะเข้าถึง ผู้บริโภคที่ต้องการสินค้าตรงนี้นะครับในปี สองห้าหนึ่งเก้า ครับจากนั้นในปี สองห้าสี่แปด นะครับหลังจากที่เราอยู่ในเมืองไทยมาหลายสิบปีนะครับก็เราเริ่มนะฮะที่จะออกไปที่ต่างประเทศนะครับก็มีการตั้งหอแว่นนะครับแต่ตั้งชื่อว่า Better Vision นะครับในประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับจากนั้นในปี สองห้าสี่เก้า นะครับบริษัทในเครือของเราคือบริษัท ที โอ จี นะครับหรือ Thai Optical Group นะฮะได้ทำการเข้า list ในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็เรียกว่าเป็นบริษัทแว่นตาแห่งแรกที่เกี่ยวกับแว่นตาแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่เข้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ จากนั้นถึงวันนี้เนี่ยในปี สองห้าหกสี่ นะครับเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วนะครับเราได้มีการก่อตั้งบริษัท Vision Venture นะครับซึ่งบริษัท Vision Venture เนี่ยได้ทำธุรกิจในส่วนทั้งค้าปลีกนะครับและก็ค้าส่งนะครับทั้งแว่นตารวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับแว่นตานะครับแล้วก็ในปี สองห้าหกหก นะครับก็คือปีที่แล้วเนี่ยเราได้มีการเปิดร้านแว่นตาที่เป็นรูปแบบใหม่นะครับนอกจากหอแว่นเนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่าคลาสสิกนะครับมองเด้และก็ที่นี่คือ Better Vision Prestige ขึ้นมานะครับเพื่อจะสามารถที่จะ ตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยในแต่ละกลุ่มได้ดีขึ้นนะครับและในปีที่แล้วเราก็ได้มีการลงทุนนะครับได้มีการซื้อเข้าซื้อบริษัท วี ดู เอเชีย นะครับที่เป็นบริษัทค้าส่งกรอบแว่นตา เอ่อ Luxury นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของกรอบแว่นตาเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็แปลว่าวันนี้ distribution ของเราเนี่ยไม่ใช่อยู่ในประเทศไทยละนะฮะเรามีทั้งประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและในปีที่แล้วเนี่ย เราก็ได้ร่วมกับบริษัทในกลุ่มนะฮะในการที่เราจะลงทุน ในบริษัท ที อาร์ เอส ซี นะครับก็คือถ้าถ้ารู้จักกันดีก็คือเป็นศูนย์เลสิกชื่อดังของประเทศไทยนะครับที่วันนี้เนี่ยทางกลุ่มของเราเนี่ยก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน ที อาร์ เอส ซี นะครับในส่วนนี้เนี่ยพอเรามองเห็นว่ามันมี synergy นะครับระหว่าง ร้านแว่นตาและก็บริษัทที่เป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับสายตานะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบัน